โรงเลี้ยงไหมเละแน่ พวกโตไหมไรค่า คืนนี้ พวกมึงได้ตายกันเบิดนี่แท้ๆ ไปเลย ลูกสาวแม่ ไปเลย ไป ไปเลยลูกสาวแม่ ไปไป ว้าย โอ้ยขนลุก ไปเลยลูกไปเลย ไปเหตุงานของเจ้าเลยไป เจ้าหน้าที่จังหวัดสิได้รู้ว่าหม่องนี่มันสกปรกแล้วก็โสโครกซ้ำใด